สวัสดีครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับตุ๊กตาตัวเท่าคนเลย น่ารักเหมือนกันไง ขอบคุณครับนะ อ่ะ ก็ นะฮะ นั่นแหละ จริงๆก็ ถึงช่วงท้ายแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ โอ้ย ต้องทำเสียงเศร้าขนาดนั้น ผมไม่ได้มีวันนี้วันเดียวหรอกนะ ไม่เอาอ่ะ <laughs> อาน่า ปาร์ตี้ก็มีวันเลิกลานะครับก็ ฮะ อันนั่นแหละนะครับก็วันนี้ก็หวังว่าทุกคนก็คงจะมีความสุขนะครับกับ ฮะ ทำไมดื้อเลยวันนี้ฮะ วันนี้ดื้อมากเลยนะฮะ ก็ ฮัลโหล คิดมีความสุขไหมล่ะครับก็คำตอบมันอยู่ที่สายตาได้แล้ว ก็มีความสุขตลอดแหละนะครับที่ได้เจอกับพวกเราทุกคนนะครับก็ดีใจนะฮะวันนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็น้องๆทุกคนที่มาแข่งขันมาประกวดวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะ ได้รับรางวัลกลับบ้านหรือว่าไม่ได้รับรางวัลกลับบ้านก็ไม่เป็นไรนะครับก็อย่างน้อยก็ได้มาร่วมสนุกด้วยกันเนาะก็ได้มาเปิดหูเปิดตานะครับเปิดโลกแห่งสีสันนะครับเปิดโลกแห่งจินตนาการอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าน้องเสื้อชมพูหัวเราะพี่ เปิดโลกแห่งสีสันเปิดโลกแห่งจินตนาการขำ ขำใช่ปะ อะไรที่มีความสุขทำไปนะครับทำได้เลยนะครับจันทบุรีมีอะไรไปว่าเขาไหมฮะ เขาหัวเราะพี่ ใจเย็นหนูใจเย็นใจเย็นใจเย็นจันทบุรีใจเย็นเย็นนะ จันทบุรีอยู่ภาคไหนนะ ภาคเหนือ ภาคตะวันออก อ๋อ อุ้ยน้องน้องทำหน้าโกรธพี่มากเลยที่พี่ไม่รู้จักภาคน้องเนี่ย ฮะ ไม่ใช่แล้วหลอกลิ้นไม่ได้จันทบุรีไม่ได้อยู่ภาคอีสานนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขกันแล้วก็สนุกสนานกันเนาะหวังว่าลินก็คงจะสร้างความสุขให้กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังอีกหนึ่งเพลงดีกว่าเป็นเพลงสุดท้ายในวันนี้นะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ โอ้โหวันนี้มีกิมมิกมาด้วย นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล แค่ช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพียงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้ว และคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มรักด้วยยิ้มดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งครั้ง ขอให้จดจำตลอดไป ใครว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายมันแค่ท้าทายว่าเรามันคงแค่ไหนเมื่อห่าง ถ้าฉันไม่แพ้และเธอ ไม่หวั่นระยะทางระหว่างเราคงไม่จืดจางไป เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและดีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วกระซิบคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ รักรักด้วยยิ้มดีที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอ พิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ฉัน จะขอรักเธอแม้นานเท่าไร เพราะว่ารักที่เคยให้ไปหนึ่งคำนี้ฉันมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ เริ่มลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ